สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะ คุณครูจะพาเด็กๆเนี่ย ไปช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะว่าแต่ละข้อเนี่ย วิเคราะห์ออกมาแล้วเราจะแสดงวิธีทำด้วยการหาผลบวกหรือการหาผลลบนะคะ เด็กๆ วันนี้เด็กๆจะต้อง ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ในการเรียนนะเล่มนี้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 146 นะคะ แล้วจะเห็นโจทย์ปัญหา เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกัน ทำ นะช่วยกันหาคำตอบจำนวน3ข้อ ข้อ 1 ถึงข้อ 3 นะคะ มาช่วยกันหาซิว่าเราจะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแต่ละข้อ อย่างไรอะถ้าพร้อมแล้วเราไปช่วยกันทำงานกันเลยจ้า วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ ที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 100 จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ ที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100 จากสถานการณ์ที่มีคำว่ามากกว่า เด็กๆเปิดไปที่หน้า 146 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกัน จากนั้นเราหาคำตอบเสร็จแล้วเด็กๆก็ เขียนลงลอกลงไปในหนังสือเลยนะจ๊ะ มาดูคำชี้แจงก่อนเหมือนเดิม ให้นักเรียนเนี่ยขีดเส้นใต้ข้อความ ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้า และส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำ แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ดูข้อ 1 ป้าขายหนังสือนิทาน 28 เล่ม ยังเหลือนิทาน อีก 21 เล่ม เดิมป้ามีหนังสือนิทานกี่เล่ม คุณครูก็ได้ขีดเส้นสีฟ้า ประโยคว่าป้าขายหนังสือนิทาน 28 เล่ม ยังเหลือหนังสือนิทานอีก 21 เล่ม ส่วนโจทย์ที่ถามนะ โจทย์ถามด้วยอะไรครูก็ขีดเส้นสีดำ ในนี้ประโยคที่ถามก็คือ เดิมป้ามีหนังสือนิทานกี่เล่มอ่ะเรามาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ซิว่าโจทย์นี้เราจะหาวิธีการบวกหรือวิธีการลบ ถ้าใครได้แล้วบอกคุณครูนะ วิธีอะไรคะ ใช่มีคนตอบแล้วก็คือ วิธีบวกนั่นเองนะ เราก็บรรทัดแรกเราก็เขียนประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ 28 บวก 21 เท่ากับสี่เหลี่ยม บรรทัดที่ 2 หาผลบวกเลย 28 บวก 21 ได้เท่าไหร่ ได้ 49 นะคะ ตอบก็คือ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าเดิมป้ามีหนังสือนิทานกี่เล่ม เราได้คำตอบและ 49 เล่ม แล้วก็นำไปเขียนเลยว่าเดิมป้ามีหนังสือนิทาน 49 เล่ม ข้อ 2 ครูต้องการนักเรียนแสดงละคร 99 คน เหลือนักเรียนไว้ 56 คน ครูต้องการนักเรียนเพิ่มอีกกี่คน ครูต้องการนักเรียนแสดงละคร 99 คน เลือกนักเรียนไว้แล้วเนี่ย 56 คน ดังนั้นครูจะต้องหานักเรียนเพิ่มอีกกี่คน คุณครูก็ได้ทำเส้นสีฟ้ากับสีดำไว้แล้วนะคะว่า อันไหนคือโจทย์กำหนดให้ อันไหนคือโจทย์ถามนะคะ เอาเราลองมาหาวิเคราะห์โจทย์ซิว่าเราจะต้องหาวิธีบวกหรือวิธีลบ วิธีอะไรนะ อ้าว วิธีลบใช่ถูกต้อง 99 ลบ 56 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนาะ บรรทัดที่ 2 99 ลบ 56 เท่ากับ 43 ดังนั้นคำตอบคือครูต้องหานักเรียนเพิ่มอีก 43 คน ข้อ 3 แม่ครัวทำข้าวต้มไก่ 54 ถ้วย ทำข้าวต้มปลา 87 ถ้วย แม่ครัวทำข้าวต้มไก่ไว้น้อยกว่าข้าวต้มปลากี่ถ้วย เอาใหม่นะ แม่ครัวทำข้าวต้มปลาข้าวต้มไก่ 54 ถ้วย ข้าวต้มปลา 87 ถ้วย แม่ครัวทำข้าวต้มไก่ไว้น้อยกว่าข้าวต้มปลากี่ถ้วย เด็กๆคิดว่าเราจะแสดงวิธีผลบวกหรือผลลบคะเด็กๆ ค่อยๆคิดนะ วิเคราะห์โจทย์สิ ใช่ วิธีลบ ดังนั้นเราก็เขียนประโยชน์สัญลักษณ์ว่า 87 ลบ 54 เท่ากับเท่าไหร่ 87 ลบ 54 เท่ากับ 33 คำตอบก็คือแม่ครัวทำข้าวต้มไก่ไว้น้อยกว่าข้าวต้มปลา 33 ถ้วย ทั้งหมด 3 ข้อเสร็จแล้วนะ ให้หนูลอกตัวอย่างที่ครูทำให้นะ 1-3 ข้อลงไปในหนังสือจากนั้น ข้อที่เหลือเด็กๆจะทำเด็กๆต้องทำเองนะไม่ต้องถามผู้ปกครองและเดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังทีละข้อนะคะเด็กๆ ข้อ 4 ชาวสวนตัดดอกกุหลาบสีชมพู 73 ดอก ตัดดอกกุหลาบสีแดง 50 ดอก ชาวสวนตัดดอกกุหลาบสีชมพูมากกว่าสีแดงกี่ดอก ดังนั้นเราจะต้องหาวิธีบวกหรือวิธีลบคะ โจทย์เขาถามว่าชาวสวนเนี่ยตัดดอกกุหลาบสีชมพูมากกว่าสีแดงอีกกี่ดอก หนูลองคิดนะ แล้วเราจะใช้วิธีบวกหรือวิธีลบ คิดเองนะคะ ไม่ต้องถามผู้ปกครองล่ะ ข้อ 5 ร้านค้าขายนมหวานได้ 36 กล่อง ขายนมจืดได้มากกว่านมหวาน 12 กล่อง ร้านค้าขายนมจืดได้กี่กล่อง ร้านค้าขายนมหวานได้ 36 กล่อง แต่ขายนมจืดเนี่ยได้มากกว่านมหวาน 12 กล่อง ดังนั้นร้านค้าขายนมจืดได้กี่กล่อง เด็กๆคิดว่าเราจะหาวิธีบวกหรือวิธีลบ ดูดีๆนะ คิดดีๆนะลูก อย่าผิดล่ะ ข้อ 6 ลูกค้าสั่งข้าวกล่อง 55 กล่อง ทำแล้ว 33 กล่อง ต้องทำเพิ่มอีกกี่กล่องจึงจะครบ เอาใหม่นะ ลูกค้าสั่งข้าวกล่อง 55 กล่อง ทำแล้ว 33 กล่อง ต้องทำเพิ่มอีกกี่กล่องจึงจะครบ เด็กๆคิดว่าหาวิธีบวกหรือวิธีลบ เด็กๆคิดให้ได้นะ เราต้องทำเพิ่มอีกกี่กล่องนะคะ วิธีบวกหรือวิธีลบ ข้อ 7 ลุงบุญเลี้ยงไก่ไว้ 63 ตัว เลี้ยงเป็ด 32 ตัว ลุงบุญเลี้ยงไก่มากกว่าเป็ดกี่ตัว เอาใหม่นะ ลุงบุญเลี้ยงไก่ไว้ 63 ตัว เลี้ยงเป็ด 32 ตัว ลุงบุญเลี้ยงไก่มากกว่าเป็ดกี่ตัว เราจะต้องแสดงวิธีบวกหรือวิธีลบ คิดดีๆนะคะ เด็กๆอย่าสับสนนะ ต่อไปเปิดไปที่หน้า 48 คำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวน และเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมนะ อันนี้เป็นการ หาในแนวตั้งนะคะ มาดูข้อหนึ่ง รถประจำทางคันหนึ่งมีผู้โดยสาร 46 คน เป็นชาย 31 คน เป็นหญิงกี่คน เราจะหาวิธีผลบวกหรือผลลบมาดูนะ บรรทัดแรกมีผู้โดยสารบนรถประจำทาง 46 คน เป็นชาย 31 คน จะหาวิธีบวกหรือวิธีลบดังนั้นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบเนี่ยหนูจะต้องเขียนในสี่เหลี่ยมนะ เป็นหญิงเขาถามว่าเป็นหญิงกี่คน ตรงนี้คือคำตอบนะคำตอบหนูหาผลลัพธ์มานะคะ จากนั้นมาเสร็จแล้วหนูก็เอาตรงนี้เขียนเป็นเลขไทยเหมือนเดิมนะจ๊ะเด็กๆ ข้อ 2 อารีขายมะนาว 65 ผล ยังเหลืออีก 24 ผลเดิมเนี่ยอารีมีมะนาวกี่ผล นะเอาใหม่นะอารีขายมะนาวไปแล้ว 65 ผล ยังเหลืออีก 24 ผลที่ยังไม่ได้ขายเนี่ย แต่เขาถามว่าเดิมเนี่ยอารีมีมะนาวกี่ผล เราจะแสดงวิธีบวกหรือวิธีลบให้เด็กคิดดีๆนะคะ ข้อสุดท้ายและข้อ 3 พี่มีเงิน 69 บาท น้องมีเงิน 30 บาท พี่และน้องมีเงินรวมกันกี่บาท ข้อนี้ง่ายนะ เอาใหม่นะเด็กๆ พี่มีเงิน 69 บาท น้องมีเงิน 30 บาท พี่และน้องเนี่ยเมื่อนำเงินมารวมกันแล้วเนี่ยจะได้กี่บาท รวมกันคำว่ารวมกันเราจะต้องใช้วิธีบวกหรือวิธีลบ ง่ายมากเลยนะเด็กๆนะ ถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ส่งนี้นะ งานนี้ส่งไม่เกินวันอาทิตย์นะคะ เด็กๆตั้งใจทำอย่าถามคุณพ่อคุณแม่ละเพราะว่าครูอ่านประโยคให้แล้วให้ดูคิดวิเคราะห์เองนะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยววันจันทร์เจอกันนะจ๊ะ